อาเซเซเซอร์โอ้ว้าวว้าวว้าว
เอ่อท่านผู้ชมคะวันนี้กิจกรรมเราจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
จบแล้วค่ะ
มงลงค่ะจบค่ะ
เขาบอกว่าปีนี้แม่จัดงานโดยแบบเลิศทุกทุกรอบ เช่นเมื่อคืนปริศนาก็สิบสิบสิบ
เออ สิบสิบสิบไหมอยากย้อน
ค่ะ
สิบสิคะคุณ
ยุค
ค่ะ
แม่
เออก็นะบอกแล้วไงว่ายังไงก็ตามพี่ปุ้ยพี่นะจะต้องทำให้วงการการประกวด
ค่ะ
Miss Universe Thailand ของเรายืนหนึ่งในโลกให้ได้ เราได้ทำให้ประเทศชาติของเราอ่ะมีอ่าวันนี้ต้องบอกนะเมื่อกี้ก็เอ่อ
ค่ะ
Mabuhay กับฟิลิปปินส์ไป
อ
ค่ะค่ะ
แล้ว เพราะว่า
า
คือในยุคโควิดเนี่ยอย่าว่าแต่จัดอย่างนี้เลยลูกเอ้ยจัดปูเสื่อเฉยๆให้ดูยังยากเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้เราต้องบอกขอบคุณสปอนเซอร์ของเราทุกคนนะคะพี่ปุ้ยบอกเลยว่าปีนี้ถ้าสปอนเซอร์ไม่เล่นลูกบ้ากับพี่เราจัดอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ
อืม
ไม่มีตังค่ะ
จริงปีนี้คือแบบทุกรอบแบบเป็นกระแสทุกรอบเลยค่ะแม่
ถูก เพราะว่าสปอนเซอร์เหล่านี้เขาอยากให้เรามีความรู้สึกว่าประเทศไทยจัดได้
อ
อืม
เราเอาโควิดอยู่แล้วเราก็มาทำให้เกิดอีเวนท์ที่ในประเทศอื่นมองกันเออเออ
า มันไม่มีจริง ๆ เนาะคุณแม่อิเวนต์ช่วงเนี้ย
แล้วเขาก็แล้วพอบ้านเมืองเขาไม่มีอีเวนต์เขาก็ต้องมาส่องดูในบ้านเมืองเราเพื่อให้มันแบบมันปังอ่ะอาป่านะฉันอยู่ไหนอุยตายพัดลมว่าแล้ว
ค่ะ
อุ๊ยพัดลมก็มา
พัดลมก็มาเลิศนะคะเลิศ
เห็นไหมเพื่อน
เนี่ย
เลิศดรเอนะคะนี่นี่นี่คนนี้เป็น
เพื่อนเพื่อนจัดกัน
คนมงเขาเป็นอย่างงี้
คนที่ ส่งข้าวปลาอาหารจากสวนดุสิตให้ดิฉัน
โอ้ยขอบคุณค่
เออครับค
กิน
ะนี่ไง
รับครับ
คนนี้คนนี้
ที่น้องๆลงเบเกอรี่จากสวน
เดี๋ยวน้องจะไปวันที่วันศุกร์นี้จัด
อืม
ว่าอย่าเพิ่งบอกสิ
ใหญ่จัดเต็มโอ๊ย
เอ๊ะ
อุ๊ย
ตายแล้ว
เออ
เอ๊ะเอ๊ะ
อุ๊ย
เอ้ย
เอ๊ะไม่มีอุ๊บแล้ว
นะคะ
ตรงนี้บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาจริง
อ่า คุณณรงค์คุณณรงค์อยู่ไหนคะคุณณรงค์
แม่เรียกทัพแล้ว แม่เรียกทัพแล้ว
แม่หนูถามหน่อย วัน prelim กับวัน final กระซิบ production ได้ไหมคะ
production เหรอเขาปวดหัวกับพี่ปุ้ยมากเลยอะแต่ว่า
ค่ะ
Index เก่งมาก
ค่ะ
อา
ก็จะจัดอะไรบอกเลยนะคะปีนี้ดิฉันไม่ได้มาจัดว่าเป็น
ค่ะ
prelim final นะคะ
ค่ะ
อา
ดิฉันจัดเสมือนมี final สองรอบ
อุ๊ย ต้องติดตาม
เพราะว่า วัน prelim มันก็จะเป็นวันชี้ชะตากรรมที่มันมากๆเลยประหนึ่ง final เลยแล้วโชว์ของเราในวัน
อืมค่ะ
prelim นะคะ
ค่ะ
สุดๆสุดๆก็ขายบัตรเดี๋ยวจะประกาศภายในอาทิตย์นี้แหละค่ะไป
ค่ะ แล้วเรื่องขายบัตรล่ะคะแม่
อ
อุ๊ยเตรียม
ปลายอาทิตย์
า
ตัวได้เลยเนาะ
แล้วก็คิดว่าภายในสองชั่วโมงบัตรหมดแน่นอนนะคะแล้วอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ค่ะ
หนูให้ หนึ่ง ชั่วโมงเลยบัตรแม่หมดจริงๆ
เหรอเอางั้นเลยเหรอเออแล้วก็แต่ไม่เป็นไรนะคะ
อา
แผนสำรองมีค่ะ
อ่า
มีแผนสำรองไว้อ
จะบีอกเลยนะคะว่าแม่ปุ้ยจะจัดการโหลดดูนะคะเพียงแค่สามร้อยสี่สิบเก้าบาททาง
ก
True ไอดี
อุ๊ย
อุ๊ย
ฟังนะคะ
ค่ะ
และดูได้ทั้ง Final Prelim บวกคู่กันไปเลย
สามร้อยเองเหรอคะแม่
สามร้อยสี่สิบเก้า
สามร้อยสี่สิบเกก้าได้ได้ชมสองรอบเลย
พระสามร้อยสี่สิบเก้าบาท ดูได้สอง
เอออันนั้นอันทางมือถือนะมือถือนะแต่ว่าช่วยโหลดกันเยอะๆนะถ้าโหลดน้อยปีหน้าฉันก็เลิกจัด
รอบเลย อา แม่แล้วแล้ว แล้วหน้างานอะ กระซิบหน่อยไหม เผื่อแบบหลาย ๆ คนกำลังเก็บเงินแบบซื้อ
อืม
ซื้อตั๋วอย่างเงี้ย
ก็ ตอนนี้ที่วางราคาไว้นะเดี๋ยวรอวันนี้เขาจะสรุปกันช่วงคืนเพราะว่ามันเคาะ
อืม
คือพูดง่ายๆว่าขาดทุนแต่ว่าอย่าขอขาดทุนเยอะมันไม่ไหวอ่ะ
เริ่มเคาะแล้ว อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าเราจัดปังแน่นอนแสงสีเสียงคอนเทนต์มาแบบสุดๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาคอยดูนะคะว่าจะเป็นยังไง และนอกเหนือจากโหลดทาง True ไอ ดี แล้วนะคะ แม่ปุ้ยจะปิดพื้นที่โรงหนังเมเจอร์ทั้งหมด
โรงหนังสำหรับ
หกโรง สำหรับ
ที่ไหนบ้างคุณแม่บอกได้ไหม
ที่ไอคอนสยาม
ไอคอนสยามละหนึ่ง
เพราะว่าแม่ปุ้ยจะจัดเป็นออสการ์อีเวนต์เลยค่ะ พรมแดงให้แฟนๆมาเดินจัดเต็มขึ้นมาเลยนะคะ มาเดินแล้วเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์จากน้องๆ ที่จะมาอ้อนขอกำลังใจจากแฟนๆ แบบใกล้ชิดเลยในวัน final เพราะ
อุ้ยปีนี้เลิศมากเลย
ทำไม
ฉะนั้นเนี่ยแม่คิดว่า
เลิศจังเลยอ่ะ
เปิดจองตั๋วหนังที่จะดูในโรงหนังอีก
ค่ะ
option หนึ่งนะคะ
อ่า
คิดว่า สองชั่วโมงหมดค่ะ
อืม
หนูให้หนึ่งชั่วโมงเหมือนเดิมคุณแม่จริงๆ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเออแต่มันจะมันมากเลยนะคะ แล้วใครที่เดินทางไม่ไหวอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
คุณโหลดดูใน
โหลดดูเอาค่ะ
True ไอดี เพราะว่ามันจะไม่ได้แค่ดูอย่างทุกทีที่หนูไปดูหน้าจอเอ้ยหน้าเวทีหนูก็เห็นแค่นั้น
ค่ะ
ค่ะ
อะ
ค่ะ
หนูไม่ได้เห็นเลยว่าหลังข้างหลังอะนางงามเราแม่งขนาดไหน
อ่า อ่ะแปลว่ามีเบื้องหลังให้ดู
ค่ะ
มี
อีก
อืม
และคนที่โหลดดูทาง True ไอ ดี ก็จะเห็นศิลปินพี่ปุ้ยที่จะมาโชว์ final
ปีนี้คุ้มเนาะ
คุณแม่กระซิบหน่อยได้ไหมว่า final แบบมีดีว่ามาเหมือนเดิมไหม
ฮะ โอ้ อันนี้มันยิ่งกว่าดีว่า คนที่จะมาศิลปินคู่ของพี่ปุ้ย
ศิลปินคู่
ก็จะเป็นอะไรที่หยุดโลก และบอกเลยค่ะว่ากองทัพของเขา เตรียมพร้อมในการเหมาโรงแม่ปุ้ยทั้งหมด
เอา
ว้
แม่ปุ้ย
แล้ว
าว
บอกว่าไม่ได้ค่ะ ดิฉันต้องให้สิทธิ์แฟนคลับของดิฉันก่อนเท่านั้น
ค่ะ
ยอมใจแม่จริงๆ
มันเป็นอย่างนั้น
เนาะ
เออมันมัน
เพราะว่า เล่นๆแม่ไม่ทำนะ
อืม
แม่ทำแบบจริงจังแล้วต้องปังเท่านั้น
เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยกันโหลดดูสักแสนสองแสนคนนะคะ ถ้าน้อยกว่านี้
โลกต้องจารึกใช่ไหมคุณแม่
ไม่งั้นปีหน้าเลิกทำแล้วไม่มีตังค์แล้วนะคะ
ได้ ได้
ไม่ได้แม่ให้เลิก
เอออ๋อเหรอก็ไม่มีตังค์ทำ
หนูไม่ให้เลิก จริงๆแม่ต้องทำต่อ
นั่นทำหนูก็ไปบอกเขาโหลดหน่อยนะคะสามร้อยสี่สิบ
อ่ะต้องโหลดกันเลยนะทุกคน
โอเค
แม่เริ่มขายของ
ต้องโหลดแค่สามร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
ดูทั้ง
เออ
ได้ดูทั้งสองรอบเลย
final ทั้ง prelim
ใช
ถูกต้องแล้วมันจะมี
่
ค่ะ
มิติอะไรเยอะมากอ่ะอืมเราใส่
อืมอืมโอเคค่ะ
อ่ะวันนี้ฝากแม่แม่แม่ถือว่าเป็นตัวแทนของสาวๆทั้ง
ให้เต็ม
สามสิบ คนแล้วกัน
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ลูกสาวทั้งสามสิบ
ก็เมื่อกี้เข้าไปในห้องแล้ว
คนหน่อย
ทุกคนฮึกเหิมมากมันแบบว่าทุกคนบอกว่าเหมือนเสียงปี่เสียงกลองมันเร้าอยู่ใน
ค่ะ
อ่า
หูแล้วทุกคนมันถูกบิ้วแบบครูฝนเอ้ยครูแพมเอ้ยเนี่ย
อืม ค่ะ
เบามัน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 ทำให้เขาของขึ้นแล้วอะมันบิ้วกันมาจนแบบ
ค่ะ
inner มาแล้วใช่ไหมคุณแม่
สุดๆแล้วเออมาแล้ว
inner มาแล้วมาเต็ม
แล้วที่ที่ที่ดิฉันช็อกมากคือ พวกมือใหม่ๆทั้งหลายอะวันนี้ภาพความเป็นมือใหม่ของเขามันหายไปเลยอะ
ค่ะ
อุ๊ย
อุ๊ย
เอ่อสู้ตายอ่ะสู้ตายจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูนะคะว่าความเอ่อเก๋ไก๋ของเราในรอบนี้จะเป็นยังไง
โอเคค่ะ
โอเค ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
แม่มากเลยนะค
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ะ
บอกคำเดียวว่าเสียวมาก
ว้ายเสียวมา
อืม มันมันเดี๋ยวค่อยดูเหอะอ่ะ
ก
ค่ะ ขอบคุณค่ะแม
ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
่